สวัสดีค่ะนินะคะจากช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงค่ะก็วันนี้วันที่ 29 กันยานะคะเป็นวันออกพรรษาที่เมืองเชียงตุงค่ะ แต่ว่าประเทศไทยกับประเทศเมียนมาชาวเมียนมาส่วนมากเนี่ยจะออกพรรษาตุลาคมเดือนหน้าเนาะแล้วก็วันนี้วันที่ 29 กันยาเนี่ยก็เป็นวันไหว้พระจันทร์ด้วยเนาะแล้วก็เป็นวันพระใหญ่ตอนตะลินลาปีของพี่น้องชาวเมียนมาด้วยนะคะฉะนั้นวันนี้เนี่ยตามวัดวาเจดีย์ต่างๆก็จะคึกคักมากเลยเนาะวันเช้าไฟยังไม่ดับเนาะนี่ก็ทันได้มาทำกับข้าว1อย่าง2อย่างนะคะเพื่อที่จะลงไปใส่บาตรข้างล่างคือที่นี้อยู่เนี่ยจะอยู่ใกล้กับวัดวัดจะเยอะมากนะคะถ้าข้ามถนนใหญ่ไปฝั่งโน้นเนี่ยวัดมีประมาณ 20-30 วัดอะเนาะฉะนั้นนะคะจะมีพระอาจารย์เณรน้อยตุปีอย่างเงี้ยค่ะเดินบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านเยอะมากเลยนะคะก็เดี๋ยวนี้จะลงไปใส่บาตรไปดูบรรยากาศใส่บาตรกันแล้วก็เดี๋ยวจะไป ไหว้พระที่เจดีย์ใจกสันนะคะไปเข้าอธิษฐานนะคะนับลูกประคำ ตรงต้นโพ10ต้นเนาะก็เดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไงวิถีชีวิตของชาวเมียนมาในวันพระใหญ่อย่างเงี้ยจะเป็นยังไงก็ติดตามชมเป็นกำลังใจให้นิด้วยนะคะ นี่ค่ะเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ไฟยังไม่ทันดับเนาะก็ทันได้มาทำหมูผัดพริกขิงนะคะแล้วก็ไก่ทอดมีข้าวสวยแล้วก็มีขนมไหว้พระจันทร์ด้วยแล้วก็มีเงินปัจจัยเนาะถวายปัจจัยเล็กๆน้อยๆที่หามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราเนาะก็เดี๋ยวจะลงไปใส่บาตรก่อนค่ะ9 โมงตรงของทุกๆวันนะคะเสียงโทรโข่งก็ดังมาแล้วเนาะปัจจัยนะคะเราจะถวายที่เณรน้อยที่ถือโทรโข่งเดินนำหน้านะคะแล้วก็เราก็เอากับข้าวเราไปถวายที่ท่านเจ้าอาวาสค่ะท่านก็เอามือแตะแล้วก็ให้พรนะคะเสร็จแล้วท่านก็จะเปิดฝาบาตรให้เราถวายข้าวนะคะส่วนกับข้าวเนี่ยเดี๋ยวน้องๆเด็กวัดเขานะคะจะเอาปิ่นโตแล้วก็ ให้เราเทใส่ในปิ่นโตเนาะ ไม่ว่าพายุจะเข้าฝนจะตกหนักขนาดไหนก็ตามนะคะท่านก็ออกมาเดินบิณฑบาตทุกวันเลยค่ะ เป็นโรงเรียนพระสงฆ์ปริยัติธรรมค่ะเณรน้อยก็มี หลายๆชาติพันธุ์มากค่ะเณรน้อยบางรูปยังไม่เข้าใจภาษาพม่าเลยค่ะ อันนี้คือหิ้งพระที่ห้องนี้นะคะนี่ไหว้พระสวดมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนี้จะนั่งรถเมล์ไปเข้าอธิษฐานที่เจดีย์ใจกสันค่ะ ลงจากรถเมล์มาปุ๊บฝนตกหนักมากค่ะ ตรงที่เข้าอธิษฐานนะคะคนน่าจะไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ ฝนตกหนักมาก สองข้างทางก็จะขาย เครื่องไหว้ต่างๆ ก็มาถึงแล้วนะคะเจดีย์ใจกระสันค่ะเป็นเจดีย์1ใน9องค์ที่ชาวเมียนมาเข้าอธิษฐานกันนะคะเป็น1ใน9องค์ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ข้างหน้าที่เราเห็นนะคะที่มีรั้วกั้นแล้วก็มีรูปปั้นของวิทยาธรใส่หมวกสีแดงเสื้อสีแดงนั่งแปมือขอพรอยู่เนาะตรงนี้เนี่ยจะเป็นลานอธิษฐานหรือลานขอพรสำเร็จนั่นเองนะคะเดี๋ยวนี้เนาะจะเข้าไปนั่งกราบไหว้พระขอพรกันก่อนนะคะองค์เจดีย์ใจกระสันค่ะที่เชื่อกันว่ามีเส้นพระเกศาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรรจุไว้ข้างในค่ะ ศาลาสี่ทิศที่อยู่รอบๆองค์เจดีย์นะคะคนก็นั่งไหว้พระกันเต็มเลยค่ะที่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวนี้จะเข้าไปก็คือไปกราบไหว้องค์พระศิวลีพระโชคลาภนะคะก็มีคนนั่งไหว้พระสวดมนต์กันอยู่บ้างค่ะเสียงสวดมนต์คุณดุงลังกังวาน ไพเราะมาก แล้วก็แวะมากราบไหว้ใจกสันโปโปจีขอพรท่านอีกองค์หนึ่งค่ะก่อนที่จะไปเข้าอธิษฐานนะคะ โปโปจีหรือปู่ใหญ่นะคะคนไทยหลายคนก็ชอบเรียกเทพทันใจเนาะ เดินไปอีกนิดนึงก็จะเจอกับต้นสีมหาโพธิ์นะคะซึ่งมีพระพุทธรูปแล้วนะคะก็ยังมีรูปปั้นของปู่ฤาษีต่างๆค่ะชาวเมียนมาเนี่ยส่วนมากนะคะก็นับถือทางด้านนี้เยอะเหมือนกันนะคะถ้าเอาเป็นภาษาวัยรุ่นที่คนไทยชอบพูดกันก็มูเตลูเนาะคนพม่าชาวเมียนมาก็มูเตลูเยอะค่ะตามแบบฉบับของเขานะคะ เดินมาอีกนิดนึงค่ะเราจะเจอเป็นเหมือนบันไดเหมือนสะพานอย่างเงี้ยเนาะเดินเข้าไปค่ะข้างในเนี่ยก็จะมีคนนั่งภาวนาไหว้พระนับรูปประคำกันเยอะค่ะ ข้างในนี้จะเป็นรูปปั้นของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังต่างๆของประเทศนะคะและก็ยังมีรูปปั้นของ ปู่ฤาษีต่างๆที่ชื่อเสียงโด่งดังมากในประเทศเมียนมานั่นเองค่ะอันนี้ก็จะเป็นสายมูอีกแบบหนึ่งประเภทหนึ่งนะคะ ข้างนอกนะคะก็จะร้อนอบอ้าวหน่อยนึงนะคะเราก็สามารถเปิดประตูเข้าไปกราบไหว้พระข้างในได้นะคะข้างในก็แอร์จะเย็นเฉียบเลยค่ะพอเปิดประตูเข้าไปทางด้านขวามือก็จะเจอรูปปั้นของปู่ฤาษีต่างๆนะคะตรงกลางก็จะมีพระพุทธรูปค่ะ เดี๋ยวนี้จะเดินไปอีกฝั่งแต่คงเดินไม่ได้เพราะมีคนนั่งไหว้พระนับลูกประคำเยอะเนาะเดี๋ยวจะไปเข้าอีกประตูหนึ่งละกันค่ะพอเปิดมานะคะก็จะเจอรูปปั้นของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังต่างๆของประเทศเมียนมานะคะก็ในห้องนี้แอร์ใจเย็นเฉียบหน่อยนึงนะคะคนก็มานั่งภาวนากันเยอะเลยทีเดียวค่ะ ไหนๆก็มาถึงแล้วก็กราบไหว้กันก่อนค่ะแต่ที่ที่นี้จะเข้าอธิษฐานยังไม่ใช่นะคะเดี๋ยวรอดูเนาะว่านี่จะไปเข้าอธิษฐานที่ไหนค่ะ ภาพนี้นะคะน่ารักมากเลยคุณยายกับหลานนะคะมาในชุดโยกีแล้วก็ มาสรงน้ำพระประจำวันเกิดกันนะคะ น้องคงสงตามกำลังพระประจำวันเกิดนะคะวันอังคารก็คง8ขันเนาะพระพุทธรูป8ขันเทวดารักษา8ขันเทพสัตว์ประจำวันเกิดอีก8ขันก็ส่งกันไปเนาะตรงนี้จะเป็นน้ำดื่มนะคะน่ารักมากเลยก็เป็นการทำบุญทำทานอีกอย่างหนึ่งค่ะ
စီးပွားဥစ္စာစိတ်ရွှင်မှုရတနာများစတဲ့ဘူတိုးတက်ပြီးနာတက်ကတက်ကရရှိရမယ်။ဒီရင်းမှန်ချက်များနဲ့လူမှုရေးစီးပွားရေးကျန်းမာရေးဘာသာကိုနော်ထားအောင်ထားခဲ့တဲ့မေးဒီအဲ့လိုလူမျိုးရှိတာပြောဒီနေ့ဒီချိန်လေးတော့ခင်လာတဲ့အချိန်မှာနှစ်နဲ့ချီတော့လောက်လေးကြိုက်လို့ရှိတာတော့ယောက်ျား
สถานที่โด่งดังในองค์เจดีย์ใจกสันนะคะนอกจากจะมีใจกสันโปโปจีนะคะแล้วก็ รูปปั้นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังต่างๆพร้อมกับรูปปั้นของปู่ฤาษีต่างๆแล้วนะคะที่ชื่อเสียงโด่งดังมากอีกที่หนึ่งก็คือ ยักษ์สององค์นี้แหละนะคะยักษ์นางโตจีองค์พี่กับยักษ์ งีโตก็คือองค์น้องค่ะ ผู้คนมากราบไหว้กันเยอะมากเลยค่ะ อันนี้คือมาเป็นวันศุกร์เนาะถ้ามาเจอเสาร์อาทิตย์นี่โอ้คนเยอะมากแทบจะไม่มีแบบที่นั่งเลยแล้วก็รอบๆเนี่ยค่ะเครื่องสักการะบูชานี่กล้วยมะพร้าวนี่เต็มเลยค่ะนี่คุณยายเนาะก็ให้หลานชายนะคะไปถวายน้ำส้มเสร็จเรียบร้อยขอพรแล้วก็จะเอาน้ำส้มเนี่ยเหมือนลากลับนะคะเพื่อที่จะเอาไปอันนี้ก็ตามความเชื่อเนาะบางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อค่ะก็แล้วแต่เนาะ ส่วนเครื่องไหว้กล้วยมะพร้าวดอกไม้ต่างๆนะคะก็ไม่ได้มีเวียนเอากลับไปขายคืนนะคะ แต่จะเอาแบบทิ้งไว้อย่างนี้เนาะส่วนกล้วยถ้าสุกแล้วก็เอาไปแจกจ่ายเด็กๆต่างๆตามข้างถนนหรือเคหาหรืออะไรต่างๆค่ะ ก็บ่ายโมงตรงนะคะไฟดับพอดีค่ะตอนแรกๆยังงงๆอยู่ว่าเอ๊ะเขาจุดเทียนไว้ตรงกลางระหว่างทางเดินทำไมเนาะไฟดับค่ะสองข้างทางนี้นะคะจะเป็นสถานที่ดูดวงค่ะดูดวงเยอะมากก็มีคนมานั่งดูเยอะอยู่พอสมควรค่ะนี่แหละค่ะสถานที่ตรงนี้แหละที่นี้จะมาเข้าอธิษฐานนั่งนับลูกประคำ ที่ต้นโพต้นศรีมหาโพธิ์10ต้นค่ะ นึกว่าคนไม่เยอะฝนตกแล้วก็ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์เนาะแต่ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่อันนี้คือนี่มาสายแล้วค่ะก็ถ้าเราจะเข้าอธิษฐานนะคะนั่งนับลูกประคำสวดมนต์ที่ต้นศรีมหาโพธิ์10ต้นนะคะนับลูกประคำ10รอบ10ต้นก็100รอบพอดีเนาะก็ใส่ชุดขาวกันมานะคะจริงๆมันก็ไม่เชิงบังคับหรอกค่ะแต่พระอาจารย์ท่านแนะนำเนาะให้ใส่ชุดขาวทุกคนก็เลยนุ่งชุดขาวกันมาหมดเลยค่ะก็เวลาเข้าอธิษฐานทีหนึ่งนะคะนี่เริ่มตอน 10:30 นนะคะก็ประมาณบ่าย 5 โมงเย็นค่ะถึงจะเสร็จนะคะสมัยก่อนนี่เริ่ม 7 โมงเช้า 5 โมงเย็นเสร็จค่ะแต่พักหลังๆเนี่ยบทสวดก็เริ่มจำได้แล้วนะคะก็ไวหน่อยหนึ่งค่ะ <laughs> อันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลนะคะที่มานั่ง นับลูกประคำสวดมนต์ไหว้พระเข้าอธิษฐานนะเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะถ้าจะพูดแบบภาษาวัยรุ่นก็มูเตลูนะคะมูเตลูฉบับคนพม่า ตรงรูปปั้นเจ้าแม่พญานาคนะคะก็มีคนมาขอพรเยอะมาถวายเครื่องสักการะบูชาข้าวตอกนมอย่างเงี้ยค่ะ ชาวเมียนมาส่วนมากเชื่อและนับถือพญานาคค่ะและก็มีชาวเมียนมาอีกส่วนมากเหมือนกันที่ไม่เชื่อเรื่องพญานาคก็มีนะคะก็จะไหว้แต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนาะจะไม่ไหว้เทพไม่ไหว้ยักษ์ไม่ไหว้พญานาคเลยค่ะนี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ ก็แล้วแต่ค่ะถ้าเรื่องไหนที่ทำแล้วสบายใจแล้วไม่ทำให้ใครเดือดร้อนก็ทำได้เนาะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลอันนี้ก็จะเป็นสถานที่ดูดวงต่างๆนะคะสองข้างทางที่จะออกจากวัดเนาะ
စစ်သားဘုန်းကြီးကျောင်းတိုက် ဆယ်ဆရာတော် ဘုရား
ซื้อมะม่วงนะคะ
အရှင်ဝိစိတ္တသာရဓမ္မတတိယဆရာတော်ဘုရားကြီးကသူတော်ကောင်းတို့ အား
ไงยกเตี้ยตัดแท้ตัวเหม็นเนาะ
တရား ယူပြီးလို့ဆက်ပြီးမှဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်မို့သူတော်ကောင်းတို့အနေ နဲ့ဆ ရာတော်ဘုရားအပြင်သူတော်ကောင်းတို့အားဘဝရဲ့ပြည့်စုံရာပြည့်စုံကြောင်းသီလကောင်းတွေဘဝရဲ့ငြိမ်းချမ်း
อ่า ก็ลาด้วยคลิปน่ารักนี้นะคะคุณยายมาไหว้พระแล้วจะขึ้นรถเมล์นะก็มีสาวๆไปช่วยพยุงด้วยนี่ก็ได้ทำบุญกับคุณยายด้วยเล็กน้อยค่ะวันนี้กว่าจะเสร็จก็ 6 โมงเกือบครึ่งละนะคะก็คลิปนี้ลาแล้วค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนิดนินด้วยนะคะสวัสดีค่ะ